บันทึกจากเกี่ยวขึ้นเมื่อคมดาบพบกับหัวใจหมอกยามเศร้าปกคุ้มผืนนำ้ำจนเบิงโบเห็นขอบฟ้าเคนจิแม่ทับนุ่มผู้สุข,ขุมยืนอยู่เทิงหัวเหงือหกที่กำลังมุงหน้าสู่ทิศตะเว้นออกเขาบ่แมงเพียงหนักหบที่มีฝีมือเก่งก้าเท่านั้นแต่เขาคือความหวังเดียวของอาณาจักรที่ล่มสลายจากการหุกฮานในอดีต ภารกิจข้างนี้แมนจะแจ้งที่สุดคือการทวงคืนดินแดนบรรพบุรุษจากกษัตริย์ผู้โหดให้แห่งอาณาจักรพ้นทะเลเกียมตัวให้พร้อมเมื่อหมอกจางลงพวกเขาจะประเสริฐหน้ากับป้อมปราการของศัตรูเสียงของเขาเรียบง่ายแต่ทรงพลังทหารอยู่เทิงเหือต่างก็เกี่ยมโลและอาวุธในมือให้พร้อม สายตาของเคนจิจ้องเบิงผ่านเลนกล้องบูฮานคือกับว่ากำลังบันทึกภาพสุดท้ายก่อนสงคารมเลือกในใจของเขาบอได้หวยหาเลือดเนื้อแต่มันคือหน้าทีและความหยุติธรรมการประเสริญหน้าที่โศกสตาขีดเขียนการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดูเดือดอยู่แค้มฟังเคนจิ น้ำทับปุกทะลุผ่านแนวป้องกันจนหอดประตูพระราชสวังแต่ในจังหวะที่เขากำลังจะก้าวเข้าไปยึดกำอำนาจสุดท้ายเขาพัดได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่งที่ยืนควางประตูไว้เพียงลำพังนางบบได้ถือดาบแต่ดวงตาของนางพัดนิ่งสงบและกล้าหาญยิ่งกว่าทหารน,นับพันที่เขาเคยพบมา Warriors the sea calls us to glory to the horizon for victory นางคือเจ้าหญิงเอลิน่าบุตรสาวเพียงคนเดียวของกษัตริย์ที่เขากําลังตามล่าหากท่านต้องการดินแดนนี้คืนด้วยการนองเลือดท่านก็ต้องค่ําศพข้าพเจ้าไปก่อนเอลิน่ากล่าว แต่หากทานม้าเพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้ประชาสุนที่บอบซ้ำจากสงครามจงวางดาบลงแล้วล้มกับขาพระเจ้าในฐานะผู้นำโบเมนผู้ทาลาย พวกเราาอยู่ข้งข้งไดส,สฉันจะไม่ยอมเสียดินแดนนี้ให้ใครเด็ดขาดฉันจะไม่ยอมเสียดินแดนนี้ให้ใครเด็ดขาดบทสรุปของสงครามและจุดเริ่มต้นของบางสิ่งทำกลางความขัดแย้งที่หุงนแหง โกสตาได้ลินตะลกเฮตให้แม่ทัพผู้เยือกเย็นอย่างเคนจิเกิดความลังเลเป็นข้างทำีความแคนที่เขาซะาสมมาหลายปีผัดสันคอนเมื่อได้โกตากับแววตาที่เต็มไปด้วยความหักต่อราษาสุดของเจ้าหญิงดินแดนนี้ต้องเป็นของเราไม่พวกเราต้องแบ่งอย่างยุติธรรมเจ้ายอมไม่ได้พวกเจ้าก็ไม่ยอมดินแดนทางเหนือต้องเป็นของเรา ไม่ได้มันเป็นของเรามาแต่ไหนแต่แตการแบ่งใหม่จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายไม่ยอมการต่อสู้เพื่อญาติซิ้งดินแดนยังบอทันสินสุดแต่วิธีการของเขาได้เปลี่ยนไปเคนจิเลือกที่จะบอทาลายบ้านเมืองแต่กับไส้สติปัญญาและการเจรจาผ่านเจ้าหญิงผู้ที่เป็นดังแสงสว่างทํามกลางสนามหุบสงครามข้างนี้จึงบอได้จบลง เพียงแต่การตายของกษัตริย์องค์เก่าเท่านั้นแต่เป็นการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่แม่ทัพหนุ่มและเจ้าหญิงผู้กล้าหาญต้องส่วยกันเยี่ยวยาห้อยแตกแยกของแพ่นดิตแค่เราลองฟังความคิดของฝ่ายก็จะ,ะไร้ซึ่งความแตกแยก